อันนี้ให้เขียนโปรแกรมรับค่าตัวเลขนะครับ แล้วก็ให้บอกว่าจำนวนนั้นนะครับ เป็นค่าบวก ค่าศูนย์ หรือว่าค่าลบครับ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างโค้ดของโปรแกรมนะครับ เวลาที่รันโปรแกรมนี้ขึ้นมาครับ ก็จะมีข้อความว่า enter ไม่ใช่นะครับ enter อ่า number เนาะ แล้วผู้ใช้งานก็จะใส่ตัวเลขไป เช่นว่าใส่ สองจุดห้า ไป แล้วกด enter ครับ โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่า positive number แล้วก็จะจบการทำงานนะครับ อันนี้ก็อธิบายโค้ดนะครับ ก็ตอนแรกจะเป็น input คำสั่งนี้ก็คือคำสั่งในการขอข้อมูลจากผู้ใช้งาน enter a number ก็คือจะเป็นข้อความที่โชว์มาตรงนี้ เห็นว่าจะมี double quote สองอันนะครับ คือ string ในภาษา Python อ่ะ จะมีเป็น double quote กับ single quote อย่างนี้ อะไรก็ได้ เช่น a b c หรือ a B C อย่างนี้นะครับ ข้อมูลที่ใส่นี้ต้องเป็นประเภท string แล้วก็เราก็จะได้มาว่าเป็น สองจุดห้า เนาะ จากผู้ใช้งาน ทีนี้ว่าอันนี้เป็นข้อความอ่ะ เราจะไม่สามารถที่จะเอาไปในการเทียบกับตัวเลขอื่นๆได้ว่าเป็นค่าที่มากกว่าศูนย์หรือเปล่า หรือว่าน้อยกว่าศูนย์ หรือว่าเป็นค่าเท่ากับศูนย์ เพื่อจะเทียบว่าเป็น positive number เป็นเลขบวก เป็นเลขลบ หรือเป็นเลขศูนย์ เราต้องแปลงนี้เป็นค่าที่เป็น เป็น data type data type หรือว่าประเภทข้อมูล ขอสีสดใสหน่อยละกันนะ จะได้แบบดูง่ายๆ data type หรือประเภทข้อมูลที่เป็นตัวเลขครับ มันจะมีสองตัวนะ สำหรับคนที่เริ่มเขียนใหม่ก็จะมี int กับมี float int เนี่ยก็คือจะเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มก็อย่างเช่นพวก หนึ่ง สาม ห้า อย่างเงี้ย float ก็จะเป็นตัวเลขที่แบบมีจุดทศนิยมได้ด้วย เช่น สองจุดห้า สามจุดแปด ถ้าเราใช้แปลงเป็นค่า int นะครับ แต่ว่าเราต้อง เราไม่ได้กำหนดว่าแบบให้ใส่แต่จำนวน จำนวนเต็มเงี้ย ให้ใส่ตัวเลขอะไรก็ได้ ถ้าคาดหวังว่า user อาจจะใส่เลขที่มีจุดทศนิยมมาด้วย เราก็ควรจะใช้ float ถ้าแปลงเป็น int ก็จะพัง เหตุผลที่เราต้องแยกกับระหว่าง int กับ float เพราะว่ามันใช้เนื้อที่ในการจัดเก็บข้อมูลไม่เท่ากันนะครับ เราดังนั้นแบบถ้าเกิดว่าเราไม่จำเป็นก็อาจจะใส่แค่ int เพื่อแบบประหยัดหน่วยความจำอะไรเงี้ยครับ โอเคก็เดี๋ยวขอลบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อ อ๋อ มันมีลบก้อนใหญ่ได้ด้วยอ่ะ โอเค ก็ ตอนแรก ตอนนี้เราก็ได้มาไปแล้วนะ สองจุดห้า ตอนแรกเป็น string จากอันเนี้ย ก้อนนี้เป็น string ใช่ไหม แล้วก็ เราใช้ float เนี่ยแปลงก้อนนี้ อันนี้เป็น string แล้วอันเนี้ย float ปึ๊บ อันนี้ก็จะกลายเป็นว่า อ้าว โทษ โทษ ใหญ่เกิน เป็น float แล้วของ object อันหนึ่งที่มี สองจุดห้า อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ว่า เอ่อ ข้อมูลก้อนนี้เป็นก้อนที่อยู่ลอยๆ เราจะไม่สามารถอ้างอิงได้ ถ้าแบบเราไม่ได้มีการใช้ variable หรือตัวแปร หรือตั้งชื่อให้เขาเนี่ย เราสมมติเราตั้งชื่อให้เขาว่า number นี้ใช่ไหม ก็จะมีคล้ายๆว่ามี number ชี้ไปที่ object ตัวเนี้ย ใน Python ก็คือ type data type จะเป็น object นะครับ ชี้ไปอย่างนี้ เสร็จแล้ว เรามีอันเนี้ยชี้ไปว่าเป็น สองจุดห้า เราก็ไปเทียบ อันนี้จะเป็นคำสั่งเงื่อนไข condition if เช่นเงื่อนไขหรือว่า condition ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้ทำอะไร ถ้าเงื่อนไขนี้ทำอะไรอย่างเงี้ย number กรณีนี้ number มากกว่าศูนย์ คือตัวเนี้ย สองจุดห้า เนี่ย ไปเทียบ อันนี้คือสัญลักษณ์ว่ามากกว่า มากกว่าศูนย์ ก็จะทำอันนี้ แล้วก็จะไม่ทำที่อยู่ if จะไม่ทำก้อนนี้แล้วก็จะออกจากโปรแกรมไปเลยนะครับ ถึง คือโค้ดตรงนี้ไม่มีอะไรต่อเนาะ ก็จะเสร็จการทำงานของโปรแกรมไปเลย ก็จะปริ้นมาว่าเป็น positive number ครับ แล้วก็ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นค่าเป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับ พอเช็คเคสนี้ก็จะไม่ตรง ก็จะมาเช็คเคสนี้ number เท่ากับเท่ากับศูนย์ คือที่มีเท่ากับเท่ากับอะครับ เพราะว่าเรามีการใช้เท่ากับไปตรงนี้แล้ว หมายถึงว่าในภาษาของมนุษย์ทั่วไปอะ ถ้าบอกว่าอะไรเท่ากับอะไรอะ นั่นคือของสองอย่างเท่ากันใช่ไหมครับ แต่ว่าในการเขียนโปรแกรมอะ เรามีการใช้เท่ากับไปกับการชี้ของตัวแปร เช่นเมื่อกี้บอกว่า สองจุดห้า number เท่ากับ สองจุดห้า คือบอกว่าชี้ไป variable เนี้ยชี้ไปที่ object float อันเนี้ยที่เป็น สองจุดห้า ดังนั้นเพื่อให้มันไม่เป็นการสับสนกันอะ มันก็แบบ ถ้าเกิดว่าแบบเท่ากับอันเดียวก็คือเป็นการชี้ให้ variable ให้ variable ชี้ไปที่ค่าใดค่าหนึ่ง ถ้าเท่ากับ สอง ตัวก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบ เพราะเพราะว่าการเท่ากับอันเดียวใช้การ assign variable ไปแล้ว คือตั้งค่าของตัวแปรเท่ากับ สอง ตัวก็คือการเปรียบเทียบว่าแบบมันเท่ากันหรือเปล่าเงี้ย คือถ้าตัวเลขนี้เท่ากับ ศูนย์ ก็คือจะเป็น zero อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติเป็นเคสของลบสอง ลบห้า อะไรอย่างนี้ ก็จะไม่เข้าเงื่อนไขนี้ ไม่เข้าเงื่อนไขนี้ก็จะมาทำที่เงื่อนไขนะครับ ว่าเป็น negative number ก็จะพิมพ์ออกมา อันนี้ก็จะเป็น if else นะครับ อันนี้สำคัญนะ มี if แล้วก็มีเรื่องของ semicolon ตรงนี้ else if อันนี้นะครับ ก็แล้วก็เรื่องของ white space เนี่ยครับ คือภาษา Python จะเป็นภาษาที่สนใจเรื่อง white space และ white space คือ อ่า ช่องว่างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าสมมติปริ้นไม่ไม่มีช่องว่างตรงนี้ก็จะพัง ช่องว่างมันจะสำคัญมากครับ ในการเขียนโปรแกรมภาษา Python เพราะเขาต้องการให้แบบโค้ดอ่านง่าย แล้วก็ทุกคนเขียนไปทางเดียวกันครับ ก็จะทวนคำสั่งนะครับคำสั่ง if แล้วก็เงื่อนไขว่าอะไร เช่น number number มากกว่า มากกว่าศูนย์เงี้ย แล้วให้ทำอะไร เช่น print print positive สมมติ number แต่ว่าการที่มี if อ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องมี else if หรือว่าไม่จำเป็นต้องมี else ก็ได้นะ อาจจะ if อย่างเดียว ถ้าถ้าถ้าตัวเลขมากกว่าศูนย์ก็ทำอันนี้ แต่ถ้าไม่ใช่มากกว่าศูนย์ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ อะไรเงี้ย คือมันมันไม่จำเป็นต้อง format นี้ตลอดนะ อาจจะมีแค่ if กับ else ก็ได้ครับ ประมาณนี้ ถ้ามากกว่าศูนย์ทำอะไร ถ้าน้อย ถ้านอกจากนั้นก็ทำอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำเงื่อนไขคือ if ต้องมีเสมอ แต่ว่า else if หรือว่า else ไม่ต้องมีก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าสมมติถ้าเกิดว่าเขียนเป็นว่า if number มากกว่าศูนย์เงี้ย แล้ว print อะไรสมมติ แล้ว if number เท่ากับเท่ากับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ทำอะไร หรือว่า if number น้อยกว่า ศูนย์ ทำอะไรเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะมาเช็คอันนี้ แล้วก็จะมาเช็คอันนี้ แล้วก็จะมาเช็คอันนี้ด้วย ต่อให้ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งไปแล้วอะ ที่มันมากกว่าศูนย์แล้ว ก็ยังมาเช็คอีกว่าเท่ากับศูนย์หรือเปล่า น้อยกว่าศูนย์หรือเปล่าครับ ดังนั้นก็เลยมีการใช้คำสั่ง else if หรือว่า อันนี้ อันนี้ไม่เขียนว่า else if ใช่ไหม แต่คือจริงๆเต็มๆมันหมายถึง else if อะไรเงี้ย ถ้าเป็นภาษาอื่น ภาษา Python คือเขาอาจจะตั้งใจให้มันเขียนง่ายครับ ถ้าเป็น ถ้า ถ้าเป็นแบบว่า else if หรือ else อย่างเงี้ย มันก็ถ้าเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งแล้วก็จะไม่เสียเวลามาเปรียบเทียบเงื่อนไขอื่นต่อครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ โค้ดของตัวอย่างของโปรแกรมอันนี้ ถ้าเรียนแล้วเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพื่อติชมได้นะครับ ไงขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ